สวัสดีครับผมกิตติพงษ์ นิภาพันธ์นะครับหรือบังมินนะครับผมปัจจุบันก็อู่บังมินนะครับผมตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับอยู่เกาะโพนะครับผมที่อู่นะครับก็รับ service รถทั่วไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถบ้านรถแข่งเครื่องยนต์เบรกคลัตช์เกียร์ช่วงล่างนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องทุกอย่างเลยครับผมที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์ครับผมได้เข้ามาในวงการรถ circuit ก็อยู่ประมาณ 4-5 ปีนะครับผมในรถแข่งนะครับผมก็พัฒนาทุกอย่างครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ช่วงล่างครับผมแล้วก็พัฒนาตัวเองด้วยครับผมเพื่อทำการแข่งขันรถให้ดีที่สุดนะครับผมปีนี้ผมก็ได้ร่วมทำการแข่งขันในรายการ Thailand Super Series นะครับรถกระบะหมายเลขเบอร์ 18 ครับผมสนาม 1 ที่ผ่านมาถือว่าโอเคมากครับผมการ setting รถคันนี้นะครับผมก็ setting ด้วยตัวเองครับผมไม่ว่าจะเป็นโช้คเครื่องยนต์หรือว่าอื่นๆนะครับผมในเรื่องของเทอร์โบเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่อง 3,000 ซีซีครับผมปรับแต่ง setting เพื่อทำการแข่งขันในรายการ Thailand Super Series โดยเฉพาะนะครับผมในปีนี้ผมก็หวังไว้ว่าจะคว้าแชมป์ใน class C ให้ได้นะครับผมกล่องที่ผมเลือกใช้ก็เป็นกล่อง ALPHATECH นะครับผมใช้มาตั้งแต่แรกที่เริ่มการแข่งขันนะครับที่ผมเลือกใช้ Super Storm เพราะว่ากำหนดเรื่องควันดำได้ง่ายและรวดเร็วครับผมเรื่องความแรงนะครับผมก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกันครับผม ในปีนี้ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆเชียร์เบอร์ 18 ด้วยนะครับผมทำการแข่งขันในรายการ Thailand Super Series ในกระบะ class C นะครับทีม J1 Donut Racing Team นะครับผมฝากเพื่อนๆพี่ๆครับสนใจที่อยากทำรถแข่งหรือว่าอะไรก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมสุดท้ายนะครับผมอู่บังมินนะครับผมไม่ได้ทำแต่รถแข่งอย่างเดียวครับรถบ้าน service รถทั่วไปดูแลรถใช้งานทั่วไปได้หมดนะครับ